เนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะของเล่นกันที่ซื้อจาก ดี ไอ วาย มิสเตอร์ ดี วาย
มันคือเครื่องเป่า
ที่เป่าฟองสบู่ คือต้องกดกดกดใช่ไหม
แม่เล่นก่อนคนแรก
อ่าอ่าให้แม่ test ก่อน
ข้างหลังบอก
แม่ต้องเทสก่อน
test ก่อน test ก่อน
ต้องใส่ถ่านด้วยนะ
ใช้ถ่านด้วยเหรอ
ครับ
นะเอา
เนี่ยมีมีใส่ถ่านตรงนี้
บีดูดิ ถ่านก้อนใหญ่ใส่เข้าไป ปึ๊บแล้วก็อ่าสองก้อน
สองก้อน ปิดฝา
ปึ๊บนี่ พอกดสวิตช์ใบพัดมันก็จะหมุน อ่าแล้วใบพัดเนี่ยก็พัดลมใส่ที่เป่าฟองสบู่นี่ มาเดี๋ยวเรามา test กัน
อันนี้ครับใส่อย่างนี้ครับประกอบก่อนครับ
อืม อ่าก็
น้ำยา
เฮ้ยก็ดีอะดีถ้าใส่ถ่านแล้วก็ไม่เหนื่อยเลยอะนะ
เอาอันนี้เอาอัน
อืม
แล้วก็หัวเขามีให้สองแบบนะครับให้
นี้
อ่ะ
เราเลือกใช้มีหัวแบบนี้กับหัวแบบนี้
หัวแบบนี้ อ่าแล้วฟองออกมาไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวเรามา
ไม่เหมือนกัน ส่วน
ไม่ขอ
ดูกัน
น้ำยานี่เทใส่จาน
เทน้ำยาเลยนะ
อ๋อน้ำยาเทใส่นี้แล้วก็จุ่ม
ใช่แต่แม่ลองอันนี้
ขอเท
โอเค
ก่อนแล้วกัน
เลยนะ
นี่จุ่ม
จุ่ม
จุ่มอ่ะ
เป่าเนี่ย
อู้ เอาออกมา
โอ้ อุ้ย อุ้ย
เยอะ
อุ้ยเอาไม่ออกเยอะจังอ่ะ
ว้าว
โอ้อันนี้ถ้าให้บันเดานะลูกใหญ่จริงเลยจริงเลย อ่ามาดูดิ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่อยากรู้ลูกใหญ่
โอ้โห
อุ้ยบอกเลยต้องลูกใหญ่
โอ้
อุ้ยลูกใหญ่เลยจัมโบ้จัมโบ้
หมดแล้ววะอ๋อลูกใหญ่ออกน้อย
ทำไมมัน
ฮะยุติธรรมเป่ายิงฉุบใครชนะได้เล่นก่อน
พันไม่หมุนอ่ะ
มีปัดยิงชุบ
ยิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบ
ยิงชุบ
อ่ายุติธรรมยุติธรรมครับ อ่าจุ่มไป
มันกดไม่เป็น อ๋อ
โอ้ยลูกมันเริ่มเลยอ่ะดูดิ
อ่า อุ้ย ลูกใหญ่มาก
เอาอีกรอบ
แต่แต่น้ำยาหมดเร็ว
ใช่
พี่นาวาไปเป็น
อ่าเปลี่ยนหัวแล้ว
พี่นาวาไปเป็นศัตรูเดี๋ยวน้องจะยิงปืนใส่
พร้อม
อ้าว อือหืออันนี้ออกดีจัด โอ้อันนี้ออกดีจัด สุดยอดเลย
แล้วสีสวยด้วยนะ
ใช่
ลูกแบบว่า
บีมตั้มลงหน่อยบีมตั้มหน่อยอ่า อ้าวตาพี่นาวาครับสองทีคนละสองทีคนละหมดสองที
จิ้ม
อ่าอืม
โอ
ว้าว้ว้าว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 โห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 
แล้วนี่เป็นศัตรู
ใหญ่เข้าตานะ หุยออกดีมากอะ ออกโทโบ นี่อ่าอีกจุ่มหนึ่ง ผัดกันคนละสองจุ่ม
อ่าจะออก
เอ อ
ว่าทั้งแง่นน้ำยามันไหลไปทางอื่น
ใช่ใช่ใช่นี่ทำอย่างนี้
ยกมือขึ้นสูงแล้วก็คว่ำ
คุณ
อ่า
ลง
ว้าแจ๋ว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 อ้าวตาบีมตาบีมหมดแล้ว
สนุกอ่ะ
โอ้ออกโทโบออกโทโบ
ของบีมออกเยอะจังอะ
เยอะมากอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไปไล่ป
สุดยอดสุดยอด นอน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 โอ้ปูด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  โทโบครับโทโบ
สีสวยด้วยอะ
อ่า bubble bubble
นาวาอยู่ในดง bubble
อุ้ย อุ้ยเยอะมากเลยอะ
หมดแล้ว
อันอันอันเล็กมันกว่าลูกใหญ่นะบีนะ
ใช่
เยอะมากเลยครับนี่ถ้าซื้อมาสองอันคงมันน่าดูอะ
แบบยิงปืนใส่กันอะ
เอออุ้ยครั้งนี้มันออกใหญ่อะ
ใช่บัส
อ้าวนาวา
เอากันนะบัส
อ่ะสับกันสับกันสับกันสลับกันอ่า ว้าวบีมบีมต้องออกไปไกลหน่อยนั่นแหละตรงนั้นแหละอ่าดง bubble ดง bubble โอ้โหโหเขาเป็นซอมบี้ครับซอมบี้เดินฝ่าด่าน bubble โอ้ เยอะมากทุกคน โทโบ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 
โอ้เพียบเลยดูบีมดิ
โอ้บีมอยู่ในดง bubble
อุ้ยอันนี้เยอะมาก
อันนี้เยอะอันนี้เยอะ <laughs> มันดีมันดีมันดี
แม่ยิงให้
อยากซื้อมาสองอันน่ะ
แม่ยิงให้
นี่แม่ยิงให้ ให้แม่บียิงแบบรัวๆเลยรัวๆ อ่าโทโบโทโบ โอ้โหครับ
เอ้ยเราเราฆ่าศัตรูไงฆ่าศัตรู
สวยอะ
จัดการศัตรู
เนี่ยฟองสบู่ครับ สวยงามอ่ะ ดีนะใส่ถ่านแล้วก็ออกเองพัดลมเป่าเออเขาคิดได้ยังไง
เขามีแบบเครื่องใหญ่ที่แบบว่าใส่น้ำยาลงไปแล้วก็เป่าออกมาเอง
แรงแรงฮะ
เออ มันต้องนั่งทิ่มอ่ะ
เฮ้ยมีลูกลูกแฟนลูกแฟนฝึกวิชาตบยุงฝึกวิชาตบยุง
ชาร์จตบยุงอ่ะ โหสวยอ่ะนะ
ฝึกตบยุงได้เลยเนี่ย
สวยงาม
แม่ยิงให้โดนตัวน้องมิวสิน้องมิวอยากไล่ตบอ่ะ
อ้าวจะโดนได้ไงอ่ะ มันทิศทางมันคาดเดาไม่ได้มันไปตามลม เจ๋งๆอันนี้เก็บไปเล่นได้นาน มันไหม
น้องพี่เปิดตัวเปิดตัว
ยอดเลย
อ่ามันจะออกดีสุดออกแบบเนี้ย โอ้โหโห วินาวของนาวาออกเยอะมากดิ โอ้ ยอดเลย
เอาไงกำลังเปิดฉากเลยอะ
<laughs> กำลังเปิดฉาก
แต่แน่แน่แน่
ดูว่าเขาเห็นหรือเปล่า
แต่ แน่ แต่แน่แน่แน่
เปิดฉากโอ้โหเปิดฉากทำอะไร <laughs> เปิดฉากเหรอ นี่ปล่อย
มาแล้วที่มา
ปล่อยซูชิกับโซจูออกมา ชิดูที่ฟองสบู่ไปวิ่งตบเร็ว
ชี้โมง
จูมาแล้วจูมาแล้วจูมาแล้ว
มาวิ่ง
พอเดี๋ยวเขาเห็นเองบีม
ดูมองข้างบน
จูมองจู
ชี้
บีมคว่ำลงไม่ได้คว่ำลงมันไม่ค่อยออกบีม
เร็ว จุ่มเยอะๆลูกแฝดลูกแฝด
นั่นไงเห็นแล้วโซจูเห็นแล้วยิงดิยิงดิโซจูเห็นแล้วยิงเยอะๆ เมื่อกี้จูเห็นจูจูตามหาไม่เจอแล้วฟองสบู่ ดูดิ
หมดแล้วเอาไป จุ่มเยอะๆคุณจะกัด
ซูชิดม
จูจูวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูชาโคเมื่อกี้ชาโคเห็นมาตรงนี้มายิงตรงนี้หน่อย อยู่อยู่เฉยอยู่เฉยดูดิชาโคทำไง เออชาโคสงสัยครับ อ้าวกลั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 ววิ่งหนี
เดี๋ยวเอาไปเปิดตัว ตัวเปิดตัว
แมวไม่เล่น จบเลยแมวไม่เล่น
ตาวิ่งมาละ หนึ่งสองสามสี่นั่นของ
โดนมาเหอะโดนมาเหอะ
โอ้โหไม่ไหว เยอะมาก
ไปไป
โอ้โหให้ให้ป๋าดูป๋าจะนับทันเหรอ
หลบฟองสบู่ดีว่าอีก
คือจัดการลูกแฝด
อะไรครับ
ภารกิจคือจัดการลูกแฝด
จัดการลูกแฝดเหรอ
โอ้โหออกเยอะมาก
โอ้สุดยอดมันเลย
ข้าวนี้โหไม่ออกอย่างเงี้ย
ดงฟองสบู
แล้วดูดิเขาโค้งไปตามเนี้ย
่ ชู
หาลูกแฝด
โจ ลูกแฝดคือลูกที่ติดกันใช่ไหม
ใช่
อืม
ลูกแฝดลูกแฝดลูกแฝดมือสูงสูงสิสูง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 โอ้โห
มันไหมมันไหม อ่าลูกแฝด
ลูกแฝดไปแล้ว
เนี่ยประมาณนี้แหละเล่นกันสนุกสนาน นี่ถ้ากลางวันจะเห็นชัดกว่านี้ โอเคก็เล่นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย